ปีใหม่นี้เตรียมตัวไปเที่ยวไหนกันแล้วหรือยัง ถ้ายังเนี่ยอดใจรอเลยนะ คุณลิซ่าแบ็คพิงค์นะจะมาเคาท์ดาวน์แต่ไม่ใช่ที่กรุงเทพนะภูเก็ตนู่นเขาบอกว่ารัฐมนตรีเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวนายพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยจะทุ่มเงิน 200 ล้านบาท ดึงลิซ่าแบ็คพิงค์มาแสดงเคาท์ดาวน์ที่ภูเก็ต อีกคนหนึ่งแอนเดียโบซาลีถ้าถามผมตรงๆจากใจเลยนะ คือไม่รู้จักจริงๆก็หรือเราหูไม่ถึงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ แต่ 200 ล้านบาทเนี่ยก็จะมีลิซ่าแบ็คพิงค์แล้วก็มีแอนเดียโบซาลีเขาบอกคุณแอนเดียโบซาลีเนี่ยเป็นนักร้องโอเปร่าท่านผู้ชมนะฮะชื่อดังของโลกเลยนะอันดับหนึ่งเลยเป็นชาวอิตาลีนะครับมาร่วมเคาท์ดาวน์แสดงที่บริเวณสนามหลวงท่านผู้ชมอยากให้ทิวทัศน์ข้างหลังเนี่ยเป็นวัดพระแก้ว ดูแบบเวอร์วังอลังการสักนิดหนึ่งเขาบอกค่าตัวของแอนเดียโบซาลีเนี่ยมากกว่าลิซ่านะค่าตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ100 ล้านกว่าบาทท่านผู้ชมนะครับขยายไปอีกนิดนึงเขาอายุ 63 ปีท่านผู้ชมนะฮะเป็นนักร้องเสียงสูงโอเปร่าอันดับหนึ่งของโลกท่านผู้ชมแอนเดียโบซาลีจำชื่อนี้ไว้ดีๆเขาบอกผลงานเขาเนี่ยมีการขายมากกว่า 55 ล้านอัลบั้มของทั่วโลกนะคือเอาตรงๆนะก็ถ้าถามผมส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเอามาทำอะไรวะปีใหม่อ่ะมันก็ต้องแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ลอง search เพลงเขาดูแล้วนะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมให้ฟังหน่อย ประมาณนี้ เนี่ย กูว่ากูไปสวดมนต์ข้ามคืนดีกว่าข้ามแบบข้ามปีอ่ะสบายใจกว่าคือฟังแล้วก็จะหลับคือหูไม่ถึงก็บอกแล้วว่าจริตใครจริตมันนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะชอบไอ้ตีมึงพูดอะไรว่านี่มันนักร้องระดับโลกแต่คือไม่ฟังอ่ะไม่เคยฟังขอโทษจริงๆนะคือถ้าจะเอาแบบเอาหมอลำได้ไหมเอาเป็นนักร้องสตริงได้ไหม ลูกทุ่งได้ไหมคือแบบปีใหม่แบบสรุปคือจะจัดให้ใครจัดให้นักท่องเที่ยวหรือจัดให้ประชาชนคนไทยอันนี้ก็ต้องคิดนะคือกูก็อดอยู่แบบอดอดอยากๆมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวอะไรก็ไม่ได้ทำคือสรุปคือเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติเอาใจเข้าไปนะถามเขาหรือเปล่าว่าเขาจะมาหรือเปล่าติดขนาดนี้เนี่ยวันละหมื่นกว่า 20,000เนี่ยไหวหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเอาใจใครเอาใจนักท่องเที่ยวก็แอนเดียโบเซลี่เนี่ยถูกแล้วแต่ถ้าเอาใจพวกเราชาวไทยก็คนไทยก็ได้นะนักร้องไทยโจ๊ะโจ๊ะบึมบึมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอยากสนุกสนานกันบ้างนะแต่ก็ต้องมีมาตรการดีๆนะไม่ใช่เขาดาวเสร็จเขาดาววันที่31ปิดวันที่5ไม่เอานะครับขอบคุณนะครับ